สวัสดีครับ SaranromCoin FC นะครับก็สามารถรับชมคลิปได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับก็ทางช่อง YouTube SaranromCoinChannel หรือว่า ถ้าทางเพจ Facebook นะครับก็ SaranromCoin FC นะครับก็ติดตามได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับหลายๆท่านสงสัยว่า ซื้อจริงหรือเปล่านะครับมีการส่งมาขายกันจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองมารับชมดูแล้วกันนะครับช่องผมเพจผมอาจจะเป็นเพจเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่ระดับประเทศก็ ซื้อจริงเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าได้เหรียญอะไรมานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจากจังหวัดไหนนะครับแต่ว่า จะเป็น FC ทางช่อง YouTube นะครับกล่องนี้เป็น FC ทางช่อง YouTube นะครับส่งเหรียญมาขายนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับอันนี้นะครับคุณซาลาลินนะครับก็เดี๋ยวมาดูเหรียญในกล่องกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับเหรียญในกล่องเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทที่แน่ๆมี1เหรียญนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่า สมาชิกท่านนี้ส่งเหรียญอื่นมาเพิ่มด้วยหรือเปล่านะครับนี่นะครับแกะกล่องออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับว่าส่งมาขายได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ซื้อจริงหรือเปล่าเหรียญแบบไหนที่รับซื้อ นะครับก็นี่มันเป็น เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูแค่อันนี้ละกันนะครับอันนี้เป็นเลขที่บัญชีนะครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับเดี๋ยวตรวจเช็คเหรียญ โอเคถ้าเกิดว่าเหรียญตรงตามที่คุยกันที่ส่งรูปมาให้ผมดูทางไลน์ก็เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีนี้นะครับธนาคารกสิกรไทยซื้อขายไม่ยุ่งยากนะครับหลายๆท่านบอกว่า ร้านอยู่ที่ไหนจะมาขายที่ร้านนะครับอันดับแรกเลย ดูคลิปก่อนนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องทางเพจรับซื้อเป็นแบบไหนแล้วก็อันดับที่2เช็คเหรียญของท่านถ้ามีเหรียญแบบที่รับซื้อก็ส่งรูปมานะครับไม่ต้องส่งมาขายที่ไม่ต้องเดินทางมาถึงที่ร้านนะครับ ส่งมาขายแบบนี้จะสะดวกกว่านะครับผม อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ว่า อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับเพื่อนๆอยู่เชียงใหม่กรุงเทพอยู่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสอยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับส่งมาขายไม่ต้องเดินทางมาเองนะครับจะคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมากกว่านะครับ นี่เห็นแล้วครับ อันนี้ คุยกันบอกว่ามี2เหรียญนะครับส่งมา2เหรียญเดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้คือส่งมาขายจริงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดู2เหรียญนะครับส่งมา20 บาทนะครับมี1เหรียญราคา 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวดู เหรียญนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นเหรียญ10 บาทครุฑนะครับครบ100 ปี ธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ นี่นะครับอันนี้10 บาทครุฑนะครับเหรียญนี้ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานอันนี้ก็คือจำนวนการผลิตก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผลิตตามข้อมูลเหรียญ10 บาทครุฑ ผลิตออกมา5 ล้านเหรียญแต่ก็คือ5 ล้านเหรียญก็ มีราคานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ รูปแบบด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้นะครับก็เลยได้รับความนิยมเหรียญไหนที่ผลิตน้อยก็จะมีราคาเหรียญไหนที่ได้รับความนิยม ก็จะมีราคาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญ10 บาทครุฑแล้วมาดูเหรียญนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ พอมองเห็นไหมครับ จะมีคราบสักหน่อยนะครับ นี่นะครับก็เหรียญนี้นะครับรับซื้อ 1,000 บาทนะครับทำไมถึงแพงทำไมถึงซื้อเหรียญละพันนะครับพระเศียรตรงหรือเปล่าไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรกลับปกติเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูความพิเศษกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเหรียญ10 บาท รุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่10นะครับก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2561 นะครับอันนี้ผมไม่มีตัวอย่างปี61นะครับ เพราะผมไม่แน่ใจว่า ส่งมาขายปีไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้ดูไม่ต้องดูที่ปีพ.ศ.นะครับดูที่ จุดสังเกตที่ทำให้เหรียญมีราคานะครับเหรียญนี้ผมประเมินราคาไป 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมถึงประเมินราคา 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับแบบปกติทั่วไปนะครับเพื่อนๆดูนะครับดูจุดนี้ดูง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้ขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญนี้ส่งมาขายนะครับผมแกะกล่องให้ดูแล้วก็ สมาชิก FC ที่ส่งมาขายเนี่ยก็คือพบเจอจริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับเหรียญผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆเป็นเหรียญ10 บาทปี61นะครับจุดสังเกตนะครับเพื่อนๆดูตรงที่คำว่าประเทศไทยนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือเหรียญรูปแบบปกตินะครับแต่ว่าเหรียญที่ส่งมาขายก็คือเห็นไหมครับ ลักษณะของ ไส้ในนะครับเหรียญ10 บาทจะมี2ส่วนนะครับมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับอันนี้คือขอบนอก แล้วก็ไส้ในเรียกเหรียญ10 บาทชนิดนี้ว่าเหรียญ10 บาท2สีนะครับ นี่นะครับ ขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไส้ในเนี่ย มีลักษณะของการล้นออกไปที่ขอบนอก ไปทับตัวหนังสือคำว่าประเทศไทยเลยนะครับนี่นะครับอันนี้คือจุดสังเกตที่ เพิ่มมูลค่าของเหรียญทำให้เหรียญมีราคานะครับลองสังเกตดูนะครับเหรียญนี้ยืนยันได้เลยนะครับคลิปนี้เป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่า เหรียญในกลุ่มเนี้ยสามารถพบเจอได้ทุกปีพศจริงๆนะครับเหรียญที่พบเจอบ่อยจะเป็นปี 32ที่พบเจอเหรียญในลักษณะของการปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับเห็นไหมครับขอบอันนี้ไส้ในล้นมาด้านนอกนี่นะครับ ทับตัวหนังสือเลยนะครับประเทศไทยเห็นไหมครับแล้วเราพลิกมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ พลิกมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญปกตินะครับก็สวยงามในแบบปกตินะครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไส้ใน ขออภัยครับขอบนอกนะครับขอบนอกนิกเกิลเนี่ยเห็นไหมครับล้นมาไส้ในเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับก็คือ ลักษณะแบบเนี้ยนะครับเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต เหรียญในกลุ่มนี้มีราคาหายากนะครับถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วๆไป เพื่อนๆดูหน้าปกคลิปอาจจะเห็นว่าเป็นเหรียญ10 บาทปี61ถ้าเกิดว่าส่งเหรียญ10 บาทปี61ส่งรูปเหรียญปี61มาให้ผมดู อันนั้นก็คือยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญปี61ที่รับซื้อลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ลักษณะของการแบบไส้ในเนี่ยล้นออกไปด้านนอก แล้วก็ ขอบนอกนะครับ นี่นะครับนิกเกิลเนี่ยเห็นไหมครับล้นมาด้านในเลยนะครับ เนี่ยมาติดตรงนี้เลยนี่นะครับถ้าเป็นเหรียญปกติก็คือ จะสวยงามแบบนี้เห็นไหมครับ นี่อันนี้พอเข้าใจนะครับผมว่าคลิปนี้ผมน่าจะอธิบายแบบ <laughs> ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับก็คือแบบอาจจะด้วยการเรียบเรียงคำพูด ไม่แบบ ไม่ยังไงอ่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะพอเข้าใจนะครับการอธิบายของผมนี่นะครับจุดสังเกตนะครับก็คืออันนี้ขอบนอกล้นมาด้านในแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดดูนะครับว่าเป็นคราบออกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็ชัดเจนนะครับเหรียญนี้ผมประเมินราคาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2561 เหรียญนี้ผมซื้อในราคา 1,000 บาทนะครับเพราะว่า ปกติเหรียญในกลุ่มเนี้ยผมจะเริ่มซื้อที่เหรียญละ200 200 ก็คือ เคลื่อนน้อยๆเคลื่อนไม่เยอะนะครับก็จะซื้อที่200 ถึง 2,000 บาทนะครับแต่ว่าเหรียญนี้พิเศษก็คือ ในเหรียญของในหลวงเหรียญนี้ในเหรียญเนี่ย ปี61อ่ะพบเจอน้อยนะครับก็เลยซื้อได้สูงกว่าเหรียญปกตินะครับปกติที่พบเจอบ่อยๆก็คือเหรียญ10บาทปี32นะครับพบเจอบ่อยมากนะครับเหรียญ10บาทปี32ก็คือราคารับซื้ออาจจะหลักร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใหม่ๆที่แบบ มีพบเจอกันน้อยนะครับเหมือนปี61เนี่ยผมก็ดูแล้วนะครับในกลุ่มซื้อขายก็ไม่ค่อยพบเจอกันมากเท่าไหร่ไม่ค่อยมีการเอาลงมาขาย ก็ซื้อแพงหน่อยนะครับตามความหายาก อันนี้อธิบายพอเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปี32พบเจอบ่อยนะครับก็อาจจะซื้อสัก500 600นะครับเคลื่อนลักษณะนี้แต่เหรียญเนี้ยพิเศษนะครับก็คือเป็นเหรียญปี61นะครับก็คือพบเจอกันน้อยกว่าก็เลยรับซื้อนะครับตกลงราคากันที่เหรียญนี้เหรียญละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับเหรียญนี้ 1,000 นะครับ เหรียญนี้ 1,000 บาทนะครับเหรียญ10 บาทครุฑเหรียญนี้120นะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอแล้วเอาไปใช้ก็ได้แค่10 บาทนะครับเหรียญนี้เอาไปหยอดตู้เอาไปซื้อขนมไปซื้อลูกอมนะครับก็แค่10 บาทแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับถ้าเป็นเหรียญในกลุ่ม Error Coin เหรียญผิดพลาดแบบนี้นะครับจาก10 บาทเป็น 1,000 บาทนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเคลื่อนเยอะๆสวยๆนะครับอาจจะถึง 1,500 หรือว่า 2,000 บาทต่อเหรียญก็ได้นะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะของเหรียญนะครับอันนี้ก็คือมาอธิบายให้ฟังนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ซื้อจริงนะครับซื้อจริงติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้ สมาชิกท่านนี้นะครับบัญชีกสิกรไทยนะครับ <coughs> ให้เลขที่บัญชี <coughs> ขออภัยครับ ใส่เลขที่บัญชีมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2561นะครับเหรียญนี้ 1,000 บาทนะครับซื้อจริงนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเสียงเริ่มหายแล้วนะครับ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ